โยทุกคนวันนี้มาอยู่กับทีทเหมือนเดิมนะครับ หลังจากคลิปล่าสุดที่เราลงไปแล้วเราก็แจกแจงกันไปเรียบร้อยแล้วว่าใครจะไปอยู่มหาลัยไหนกันบ้างนะครับส่วนตัวผมก็ต้องไปอยู่เชียงใหม่เนาะวันนี้เราเลยจะพามาดูว่าผมขนอะไรไปบ้างนะครับมันจะมีบางส่วนที่ผมขนไปแล้วก็บางส่วนที่ผมต้องไปซื้อที่นู่นด้วยเพราะว่าขี้เกียจขน <laughs> คือรถมันจะเต็มนะครับก็ต้องขนสัมภาระไปนอนค้างไปนอนเที่ยวด้วยคืนนึงก่อนแล้วก็ขนของหอด้วยนะครับแล้วผมต้องขนของใหญ่ไปด้วยอันนึงเดี๋ยวพาไปดูตอนท้ายว่าจะเป็นอะไรนะครับอันนี้มาดูของที่เราหยิบมาดูได้กันตอนนี้ก่อนดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้าง ไปกันเลย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ กระเป๋าเสื้อผ้าเรียกกระเป๋ากระสอบพวกนี้ดีกว่ากระสอบกระบุงก็เอาไปหมดนี่แหละครับมากกว่า20ชุดโดยประมาณนะผมว่ามากกว่าไอ้ที่เห็นนี่มันแค่พูนๆนะมันจะมีข้างล่างอีกนะ <laughs> เพียบเลยนะมีชุดหนึ่งก็คือชุดรอดอนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นข้างบนนู่นเลยชุดรอดอเห็นปะ เห็นนี่อันนี้นี่ ชุดรอดอเขาบอกว่าฝึกภาคสนามยังไม่จบนะครับต้องฝึกที่นู่นแต่เปลี่ยนการฝึกจากภาคสนามเป็นอบรมแทน2วันนะครับแล้วก็ถุงนี้นะฮะ จำเป็นมากๆนะครับก็คือถุงพวกแมสนะครับพวกหยูกยาอะไรต่างๆเนาะที่จะขนไปนู่นเผื่อเราไม่สบายนะครับก็2อย่างแรกนะครับเดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันมีอะไร มารอบนี้ผมขนมาเท่าที่จะขนได้ละมาดูอย่างแรกกันก่อนแขนที่3ของผม <laughs> ในการเรียน เจ้า iPad นะครับผมก็จัดการถอยมันมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะตัวนี้เป็น Gen 9 นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บตังค์ไปซื้อโน้ตบุ๊กต่อนะครับถ้าซื้อ Air ไม่ไหว <laughs> ก็เลยเอาเป็น Gen 9 ก่อนละกันแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผมคือเจ้านี่ครับ มันคือเครื่องเล่น MP3 ครับหลายๆคน <laughs> อาจจะไม่เคยเห็นจริงๆผมถามเพื่อนเนี่ยบางคนไม่เคยเห็นด้วยไอ้เครื่องเล่น MP3 เนี่ยคือมันก็เป็นเครื่องเล่นเพลงแหละครับถ้าเราอยากฟังเพลงอะไรเนี่ยแล้วก็โหลดใส่ไว้ในนี้เก็บมันไว้แล้วก็เสียบหูฟังต่อเอาก็เอาไว้ฟังเพลินๆครับ old school ดีครับผมชอบครับดูเป็นแบบ country ดี ก็กระเป๋าใบนี้ นะครับ กระเป๋านี้ผมจะใส่เป็นของดินสอก็เป็นหนังสือปริศนาความลับของจักรวาลนี่ผมกะไปอ่านเล่นแล้วก็มีหนังสือเล่มในตำนานนะครับที่เขาว่ากันว่าดีอันนี้ผมได้มานานละ <laughs> ผมดองไว้นะฮะผมได้มาตั้งแต่ผมอยู่ม.5 เซเปียนเนี่ยผมไม่อ่านไม่จบเลย <laughs> ก็เดี๋ยวไปนู่นกะว่าจะอ่านให้จบนะครับแล้วจะเข้าถึงแก่นแท้ของมนุษย์นะฮะ <laughs> สมุดเลคเชอร์ของผมนะครับที่ผมเลคเชอร์เองนี่แหละตอนผมเรียนม.6 นะฮะประมาณนี้ผมก็เลคเชอร์ไว้แล้วก็เดี๋ยว เอาไปอ่านที่นู่นด้วยแล้วก็กล่อง iPad นะฮะเก็บไว้เผื่อต้องใช้นู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็มีกล่อง Apple Pencil แล้วก็ข้างในมีหัวชาร์จของมันอยู่ด้วยผมก็เอาไปด้วยเนาะโอเคสำหรับฝ่ายอิเล็กทรอนิกส์ก็มีประมาณนี้นะครับ สุดท้ายครับมาดูสิ่งที่ผมรักที่สุดในการขนของครั้งนี้ก็คือเหล่าลูกรักรองเท้าของผมนั่นเองคู่แรกที่ผมจะเอาไปก็คือคู่นี้ สีขาว Under Armour สีขาวคู่นี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็น Sling Flex นึกไงนี่แหละจำไม่ได้ละ ก็เอาคู่นี้ไปนะครับ ที่ผมรีวิวไปตอนนั้น ถึงว่าตัวพื้นมันจะแข็งนิดนึง แต่ว่า upper มันใส่สบาย ผมชอบก็เลยเอาไป ก็คู่นึงก็เป็น Nike Flyknit คู่นี้ก็คู่ประจำของผมอยู่แล้วนะ ลูกรักผมตัวนี้ รักมาก ส่วนคู่สุดท้ายครับ เรียกว่าจำเป็นต้องเอาไปนะฮะ คือ รองเท้าคอมแบท ผมต้องไปฝึกรอดอต่อนะ มันยังฝึกไม่จบนะก็ต้องเอาคอมแบทไปด้วยนะครับเอ้ย ลืมคู่นี้ ถ้าไม่มีคู่นี้ผมเข้าเรียนไม่ได้นะจริงๆรองเท้าหนังครับผม เป็นเครื่องแบบของผมนะครับ ถ้าลืมเอาไปนี่ผมจบเลยนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรองเท้า ส่วนของอื่นๆก็ เฮ้ยจริงๆมีอีกนะไอ้ข้างล่างนี่มีไอ้นี่ด้วยนะเตารีดเตารีดมีเตารีดด้วย จริงๆผมจะเอาหม้อหุงข้าวไป แต่ว่าเหมือนทางกฎของหอเนี่ยเขาไม่ค่อยให้เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าไปสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ของที่ต้องไปซื้อที่นู่นก็มีพวก ม่านคือผมจะไปซื้อกีตาร์ที่นู่นด้วยเป็นกีตาร์โปร่งตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับเอาไว้เล่นคลายเครียดของใช้ส่วนตัวของผมบางอย่างด้วย เช่นไอ้พวกยาสีฟันโฟมล้างหน้าสบู่อะไรเงี้ยซื้อใหม่ไปเลยนะครับจะได้ใช้ของที่นู่นไปเลย แล้วก็มีชุด ATK ในกระเป๋าด้วยลืมเลย โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับสำหรับของที่ผมจะเอาไปใน เชียงใหม่ ผมลืม เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมขนของใหญ่ขนอะไรไปด้วย ไป ฟ้าบนี่เลย จักรยานนะครับผมเอาจักรยานคันนี้ไปด้วยคันสีขาวนะไม่ใช่คันดำนี้นะคันสีขาวเป็นเสือภูเขานะครับตอนแรกว่าจะเอาเสือหมอบไปแต่ว่าจากทรงไม่น่ารุ่งนะฮะไปเอาเสือภูเขาไปดีกว่าหนักหน่อยแต่ว่าแข็งแรงกว่า หลังจากให้ผมให้ดูจักรยานเนี่ยหลายคนถ้าดูจะเริ่มสงสัยว่ามึงบ้าหรือเปล่าเอาจักรยานไปเนี่ยนะแทนที่จะเอามอเตอร์ไซค์ไป คือผม ไม่มีใบขับขี่แต่ผมก็ ขี้เกียจไปทำผมก็เลยต้องใช้จักรยานอันนี้คือเหตุผลข้อแรกเหตุผลข้อที่2คือผมอยู่หอในเนี่ยเขาไม่ให้ใช้มอเตอร์ไซค์ตามกฎเขาว่าไว้อย่างนั้นนะผมก็เลยโอเคเอาจักรยานไปแล้วกันอาจจะขนลำบากนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรข้อที่3คือผมอยากเอาไปคือง่ายๆอ่ะผมอยากแบบมีอารมณ์แบบปั่นจักรยานรอบมออะไรเงี้ยปั่นรอบอ่างแก้วอะไรเงี้ย ก็มันใช้ออกกำลังกายได้ด้วยครับจักรยานเมื่อไหร่ผมเบื่อวิ่งก็ไปปั่นจักรยานเอาก็ได้นะฮะอันนี้หมดละไม่น่ามีอะไรละหมดละสำหรับสิ่งของที่ผมขนไปจากบ้านนะครับไปที่เชียงใหม่สำหรับการดำเนินชีวิตที่เชียงใหม่จะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นกับผมตอนไปอยู่ที่นู่นก็จะมีคลิปอัปเดตกันมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็วันที่11นี้ผมจะเข้าหอคือผมจะเดินทางวันที่10แล้วก็ไปนอนม่อนแจ่มกันคืนนึงแล้วค่อยเข้าหอที่11จะมีเดี๋ยวผมถ่ายเป็น vlog ขนของขึ้นหอถ้าถ่ายได้นะถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆทุกคนนะครับที่ดูกันในวันนี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ